หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ปัจจุบันหลายคนในเมืองหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้น แต่ด้วยข้อจำกัดทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมและรูปแบบของจักรยานที่มีอยู่ ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การขี่จักรยานเป็นไปได้ยากขึ้น ผู้แทนธุรกิจรายนี้จึงคิดแก้ปัญหาด้วยการออกแบบจักรยานสำหรับใช้เฉพาะในเมืองขึ้นมาใหม่ ที่ไม่ใช่มีดีแค่รูปลักษณ์แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักปั่นได้อย่างลงตัวอีกด้วยครับ
เราเป็นบริษัทออกแบบผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้จักรยานในเมืองมานาน จากตรงนั้นเองเราก็พัฒนาและทำต้นแบบเราต้องการจักรยานที่มีประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งาน แล้วก็ตอบสนองทางด้านจิตใจความรู้สึกและอารมณ์และความสวยงามได้ดีด้วย
จักรยานที่ออกแบบใหม่นี้ คุณพงศธรมีความตั้งใจจะให้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวิถีจักรยานเมืองที่ปั่นสนุกและปลอดภัย โดยได้ทำการวิจัยค้นคว้าจากการใช้งานจริง ปัญหาสภาพเส้นทางต่างๆ รวมทั้งได้ศึกษาถึงแนวทางการแก้ปัญหาที่จักรยานต่างๆในโลกนี้ได้ทำไว้ เพื่อนำมาสู่การออกแบบจักรยานที่ตอบโจทย์เมืองอย่างกรุงเทพมากขึ้นครับ การออกแบบจักรยานสำหรับใช้ในเมืองต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับการที่จะให้คนเมืองเราหันมาปั่นจักรยานเนี่ยแรกเลยคือเรื่องความปลอดภัย ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ จักรยานที่ใช้ในเมืองเนี่ยต้องให้ความภูมิใจสำหรับผู้ขับขี่ ส่วนที่สามคือเรื่องของประสิทธิภาพในการพาเขาไปถึงจุดหมายได้อย่างสนุกมีความสุข
และที่บอกว่าจักรยานของเรานะครับออกแบบมาเพื่อสำหรับขี่ในเมืองโดยเฉพาะ มันมีข้อแตกต่างกับจักรยานทั่วไปยังไงครับ
จักรยานในเมืองเองเนี่ยจะต้องเป็นจักรยานที่มีคุณสมบัติของจักรยานหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในคันเดียวกัน ถึงจะเป็นจักรยานที่ใช้ในเมืองได้อย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยครับ เราได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการออกแบบนะครับจากสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันสิบสอง ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี ตอบสนองการใช้งานของผู้บริโภค คุณค่าที่เราอยากจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาในโลกใบนี้ในสังคมของเรา และหลังจากนั้นเมื่อมันมีคุณค่าที่ดีเนี่ยผมผมเชื่อว่าผู้คนก็อยากจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับมัน และสุดท้ายสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตไปได้เอง
การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค นอกจากจะทำให้ธุรกิจของคุณเป็นที่ยอมรับแล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอีกด้วยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด